งานงานทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ด้วย ด้วยคนคนเดียวจะต้องใช้ ทำงานเป็นทีมนะครับทำงานเป็นเป็นระบบนะเราก็จะสามารถแก้ปัญหานั้นๆได้นะครับในสภาวะนั้นน่ะถ้าหากว่าผมเป็นผู้นำใช่ไหมผมก็ต้องกล้าที่จะต้องตัดสินใจบนพื้นฐานที่ว่าเราเรามีเรามีข้อมูลที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต คุณพยายามที่จะเสาะแสวงหาไปเถอะครับความรู้ทุกอย่าง พยายามเรียนรู้วันละเรื่องในสิ่งที่เราไม่รู้
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ ได้มาพูดคุยประสาพี่น้องกับพี่นพดลครับผม อยากให้พี่นพดล เล่าเรื่อง การทำงานครับว่าพี่นพดลได้มาทำงานที่ ซีพีแรม ตั้งแต่เมื่อไหร่ และและเข้ามาในตำแหน่งใดครับ
ครับ ผม เข้ามาทำงานที่ ซีพีแรม นี่ก็ เป็นเป็นเวลาเข้า สิบห้าเกือบสิบหก ปีแล้วนะ เข้ามาเริ่มตั้งแต่ปีปีสี่แปดครับตอนนั้นผมผมเข้ามาอยู่กับพี่กั้งที่เป็นผู้จัดการทั่วไปที่โรงงานชลบุรีครับก็ทำงานในส่วนของสอบเทียบด้วยแล้วก็ดูแล Pilot Plant รับโปรเจกต์จาก พี่กั้งแล้วก็จากนั้นก็ มามาดูแลในงานของส่วนระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฟ้าแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลในส่วนของส่วนวิศวกรรมอยู่ที่โรงงานลาดหลุมแก้วดูแล support ส่วนของการผลิต
พี่นพครับก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะเข้ามาทำงานใน ซีพีแรม พี่เคยทำงานอะไรมาก่อนครับผม
ก่อนหน้านี้ผมเคยเคยเป็นอาจารย์สอนมาอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ เรามีความรู้สึกว่าความชอบของเราที่แท้จริงมันมันน่าจะมาทำงาน ในสิ่งที่ตัวเองรักและก็ถนัด ผมก็สอนเกี่ยวกับวิชาของไฟฟ้ามานะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมา ทำงานที่มัน สเกลใหญ่ขึ้นมาทำงานในส่วนของเกี่ยวกับวิศวกรรมหรือว่าเกี่ยวกับอาชีพวิศวกรไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็ได้อย่างใจหวังก็คือได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ภูมิใจมากนะครับที่ได้เข้ามาสมัครงานแล้วก็มาทำงานในจังหวะที่ ซีพีแรม มีความต้องการนะก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ได้มาทำงาน ซีพีแรม ณวันที่ผมตัดสินใจมาสมัครงานที่นี่นะครับ
ครับก็หลายๆคนก็เรียกอาจารย์นพเรียกอาจารย์นพมาตลอดแสดงว่าผมนี่ก็ขอเรียกว่าพี่นพเลยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับเรียกเรียกพี่จะดีกว่าเพราะว่าผมผมก็ความสามารถยังคงต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับก็ มีจุดมี point ที่จะต้องพัฒนาตัวเองนะครับ
ครับแล้วพี่นพคิดยังไงครับกับว่าการที่เคยเป็นอาจารย์มาก่อนแล้วกลับมาทำงานในบริษัทแล้วก็มีเอาแนวคิดในการ เป็นอาจารย์มาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานกับพนักงานช่างอย่างไรบ้างครับ
วิธีการมันมันแตกต่างจากเดิมที่เราเคยทำนะก่อนหน้านี้เราสอนเราก็ต้องให้คะแนนให้เกรดนะ พอพอมาคุยกับพวกเรานี่มันเป็นเพื่อนร่วมงาน มันเป็นพี่มันเป็นน้องที่ การคุยการพูด มันเป็นเรื่องจริงเอามาใช้ในสถานการณ์จริงๆเลยมันไม่มีบทที่จะต้องมาทดสอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นของจริง มันผิดพลาดแล้วมัน อาจจะแก้ไขได้ในบางประเด็นบางหัวข้อแต่บางหัวข้อนี่มัน มันแก้ไขไม่ได้เลยมันเกิด loss มันเกิดความเสียหาย ทั้ง ทั้งทั้งต้นทุนของเราเองทั้งดีไม่ดีก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง safety ด้วย เรื่องพวกนี้ก็ จะเน้นจะเปลี่ยนวิธีการจากเดิมใช่ไหมฮะอย่างที่พี่เคยเคยสอนเคย training โตว่า ถ้าหากว่าเราจะ ไปไปทำเครื่องไป maintenance ไปซ่อมไปเดินเครื่องเนี่ยมันเป็นของจริงเราจะต้องมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรเพื่อที่จะให้มันไม่เกิดข้อเสียไม่เกิดผลเสียกับกับสิ่งที่เรากับงานที่เราต้องทำครับ
วิธีการแก้ปัญหาต่างๆในโรงงานนะครับเช่นพวกเครื่องจักรเสีย ระบบไฟฟ้ามีปัญหาระบบสตรีมมีปัญหาพี่นพมีแนวทางแก้ไขแบบในการเรียนรู้วิธีการแก้ไข
ครับ
พวกนี้แบบอย่างไรครับ
จริงๆแล้วเราก็มี กิจกรรมตามนโยบายของบริษัทที่ ที่เราได้ได้เรียนรู้ร่วมกันนะฮะพวกพวกกิจกรรม ที พี เอ็ม เราก็มา ปรับใช้นะครับนำความรู้มา คือทั้งทั้งถ่ายทอดทั้งหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เอามาได้แล้วก็เอามา ปรับปรุงเอามาพัฒนานะครับนะก็จะใช้หลักการเหมือนเดิมก็คือพาพาทำแล้วก็นำเอาคนที่มีความรู้หลายๆอย่างเนี่ยมามาช่วยกันนะครับอย่างเวลาในการแก้ปัญหาในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาทางด้านทางด้านช่างนะครับต้องเน้นหลายๆคนที่มีความรู้มาช่วยกันในการแก้ไขปัญหานะครับงานงานทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ด้วย ด้วยคนคนเดียวก็จะต้องใช้ทำงานเป็นทีมนะครับทำงานเป็นเป็นระบบนะเราก็จะสามารถแก้ปัญหานั้นๆได้นะครับ
ฝ่ายวิศวกรรมเนี่ยใครๆก็มองว่าเป็นเด็กช่างมารวมตัวกันหลายสถาบัน
ครับ
เยอะมากเลยแล้วหลักการในการควบคุมของเด็กช่างเนี่ยครับซึ่งเด็กช่างเนี่ยเวลาคุยกันนะครับอย่างผมเนี่ยก็มาสายช่างเต็มตัวเลยเสียงดังบ้างบางทีก็มีอารมณ์การควบคุมอารมณ์การอารมณ์การทำงานซึ่งพี่นพมีวิธีการอย่างไรในการปฏิบัติกับเด็กช่างพวกนี้ครับผม
ผมจะใช้วิธีการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ผมจะพยายามลงลึกเข้าถึงทุกๆคนครับแล้วก็มีอีกอันนึงนี่ก็คือ เราจะต้อง ตรงไปตรงมา มีความตรงไปตรงมาในการที่เราจะคุยกับน้องๆเนี่ยเราจะไม่มีอะไรที่ซ่อนที่เป็นประเด็นที่เป็น hidden agenda ไว้ข้างหลังกับตัวเขานะครับผมผมเป็นคนที่ชอบตรงไปตรงมาที่ชอบชอบคุยโผงผางก็ตรงๆกับน้องๆเลยนะครับครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างที่ผมพูดคุยผมจะต้องมีความระมัดระวังแล้วก็เตือนสติตั้งสติกับกับน้องๆเขาด้วยว่าถ้าหากว่าเราเราคุยออกไปเนี่ยเขาจะต้องกลับมาหาเราอีกคุยเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบไม่ชอบเราแล้วก็จะไม่กล้าเข้ามาหาเราจะพยายามติดตามแล้วก็ประเมินอยู่ว่าไอ้คนไหนที่เรา คุยแล้วมีปัญหาแล้ว เขาเข้ามาหาเรา เราให้คำปรึกษาเราสอนเราบอกวิธีไปแนะชี้แนะไปเนี่ย ถ้าหากว่าเราเราตรงไปตรงมาเกินไป เชื่อไหมเขาจะไม่กลับมาหาเราอีก แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการที่มันเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องรายบุคคล เขาจะกลับมาหาเราเรื่อยๆ แล้วบรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นความเป็นพี่ความเป็นน้องความเข้าอกเข้าใจกันระหว่าง เขากับเพื่อนเขากับเรา มันก็จะเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน
ผมอยากให้พี่นพ ให้แนวคิดในการการทำงานเป็นทีม ให้ฟังหน่อยครับว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญอย่างไร ถึงจะพาพางานสำเร็จลุล่วงไปได้ครับ
สิ่งแรกที่ผมจะคุยกับน้องๆอยู่ก็คือหน้าที่ของเราคืออยู่ในส่วนของสนับสนุนอยู่ในส่วนของการ support การที่จะทำให้ โรงงานหรือสายการผลิตเนี่ยให้เขาสามารถที่จะผลิตได้แบบไม่มีปัญหา เราจะ support อะไรเขานะครับซึ่งก็แน่นอนเราทำงานอยู่ในองค์กรองค์กรก็คือคนใช่ไหมครับคนที่อยู่ในแต่ละตำแหน่งในแต่ละฟังก์ชัน ตรงนี้จะมีความสำคัญมากถ้าหากว่าแต่ละคน ตระหนักในหน้าที่แล้วก็ฟังก์ชันผมก็จะพยายามคุยเกี่ยวกับว่าเราอยู่ในส่วนของ service สิ่งที่เราประสานงานสิ่งที่เราพูดคุยกับผลิตเนี่ย เราจะต้องให้มันเกิดปัญหาน้อยที่สุดในการสื่อสารจะใช้หลักการที่ว่าเราต้องเป็นแบบอย่าง เราต้องทำเป็นตัวอย่าง ที่สำคัญก็คือเราต้องตระหนักว่าหน้าที่หน้าที่ของของส่วน support ส่วนสนับสนุนเนี่ยจะต้องทำอะไรให้กับฝ่ายผลิตนะครับ
ครับแบบอย่างที่ดีของพี่นพนี่คืออะไรครับ
ในส่วนที่ผมผมดูแลงานวิศวกรรม ผมผมจะมีหลักมีวิธีคิดของตัวเอง ตามสไตล์ วิชาชีพช่างหรือว่าตามสไตล์ของ ของสายงานที่ตัวเองเรียนมาก็คือวิศวกรรมผมใช้หลักง่ายๆนี่ก็คือ ผมจะเอาหลักของวิชา วิชา Heat Transfer คือการส่งผ่านความร้อนมัน มันจะใช้หลักอยู่สามอย่าง คือการนำการพาแล้วก็การแผ่นะครับผมก็เอามาเทียบเคียง ง่ายๆเพื่อที่จะให้ตัวเองนี่มีแนวมีแนวคิด มีแนวในการปฏิบัติการนำเนี่ยเราเราก็ต้องทำตัวนี่เป็นเป็นตัวกลางเป็นตัวกลางที่นำเอา นโยบาย นำเอาเป้าหมาย นำเอาแผนงาน ที่ฝ่ายบริหาร ทุกๆระดับนะครับทุกๆที่เรามีการหาประเด็นถกข้อต่างๆเพื่อที่จะให้องค์กรเรา บรรลุเป้าหมาย ในแต่ละปีเนี่ยมามามาทำผมก็จะ เป็นตัวกลางเนี่ยนำเอาสิ่งเหล่านั้นนะฮะมาคุยมาคุยกับน้องๆเอามาถ่ายทอดเอามาสื่อสารด้วย ให้พวกเราเนี่ยได้ทำงานเข้าใจมีแนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้องนะครับก็คือ การที่ ผมเอาหลักการการเป็นผู้นำนะครับนำนำพานะครับมามาสู่การปฏิบัติแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการพาอันนี้ก็สำคัญนะครับผมจะใช้วิธีการก็คือ เราจะต้องพา พาคิดพาทำในฐานะที่ผม เป็นพี่ใหญ่อย่างเงี้ยก็ จะพาพาพวกเราชวนพวกเราคิดนะครับก็คือร่วมมือร่วมใจร่วม ร่วมหาวิธีการนะครับก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเราเจอปัญหาที่หน้างานนะน้องๆเข้ามาคุยเข้ามาพูด ผมก็จะนำพาสู่การปฏิบัติพาเขาคิดพาเขาแก้ปัญหานะครับก็คือจะเน้นในเรื่องของการร่วมมือร่วมใจ คุยใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้ง นำพานะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแผ่นะ เป็นอะไรที่สุดยอดนะในความคิดของผมนี่ก็คือ อ่ามันไม่ต้องใช้ตัวกลาง การพานี้ต้องใช้ตัวกลางก็คือหมายถึงตัวผมนะนำเอานโยบายมาปฏิบัติมาคุยกับน้องๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็พาพวกเขาทำการแผ่เนี่ยการแผ่ไม่ได้ใช้ ตัวกลางเรามีการ โค้ชมีการแนะนำมีการ คุยให้น้องๆที่อยู่ ระดับถัดจากเราอ่ะ เขาสามารถทำด้วยตัวของเขาเองได้นั่นหมายถึงว่าระดับสายการบังคับบัญชาจากหัวหน้ามาที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาเป็นแผนกเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รับนโยบายหรือเขารับรู้จากในที่ประชุมต่างๆมาเนี่ย เขาสามารถที่จะเอานโยบายเอาประเด็นต่างๆนี่มาแก้ปัญหามาดำเนินการมาพัฒนาต่อได้โดยที่ผมไม่ต้องพาทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะใช้หลักการอยู่อยู่สามตัวเนี่ยดูแลดูแลวิศวกรรมที่ผมใช้คือการนำการพาการแผ่
แผ่ ครับพี่นพมีแนวทางในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆอย่างไรบ้างครับผม
ก็จะใช้หลักการหลักการพื้นฐานของการปฏิบัติทั่วๆไปก็คืออันดับแรกนี่ก็คือ เราพูดคำไหนคำนั้น ก็คือ รักษาคำพูดเป็นเป็นอันดับแรก การรักษาคำพูดมันก็จะขยายความมาถึง การตรงต่อเวลา นะครับเวลาเราเรานัดหมายเรา คุยหรือว่า รับปากให้หลักการอะไรไปกับน้องๆเงี้ยเราจะต้องติดตามมาดูแล้วก็ประเมินมันอยู่ตลอดเวลานะการเป็นแบบอย่างที่ดีของของของผมเนี่ยผมผมจะเน้นที่ตัวตัวผมเองซะก่อนก็คือ ไล่มาตั้งแต่ การที่เรามาทำงาน มาทำงานตรงต่อเวลานะครับเวลาพักเวลาเราไปทานข้าวกลับมาก็ต้อง ตรงต่อเวลา
ครับพี่นพมีแนวคิดในทางในทางที่เราจะพัฒนาตนเองเกี่ยวกับงานการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ผมจะแบ่งออกเป็นสอง สอง สองหัวข้อหลักๆนะฮะจากจากจากประสบการณ์จากที่ตัวเองทำมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็คือหัวข้อที่หนึ่งนี่จะเป็นการพัฒนาตัวเองที่มันจะเอามาใช้ในงาน นะครับซึ่งซึ่งเราก็ต้องมีการไปอบรมไปฝึกฝนไปหาความรู้เพิ่มเติมตามคอร์ส ต่างๆที่องค์กรจัดหาให้อยู่แล้วนะครับก็ เราเราก็จะนำเอาความรู้แล้วก็ สิ่งที่เราได้ไปเทรนนิ่งกลับมาประยุกต์ใช้มาใช้มา พัฒนามา ทำให้ ธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินดำเนินไปได้นะครับซึ่งก็มีอยู่อยู่หลายประเด็นอยู่หลายหัวข้อนะครับทั้งทั้ง ความรู้เกี่ยวกับการบริหารเองความรู้เกี่ยวกับทางทางสายช่างสายวิศวกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็หมวดที่สองที่ผมที่ผมจัดการตัวของผมเองนะครับก็คือ ความรู้จำเป็นมากๆกรณีที่เราเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน อย่างโตโตจำได้ไหมสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างตอนที่เราเกิดภาวะน้ำท่วมใช่ไหมฮะอันนี้ผมจำแบบฝังใจเลยนี่ก็คือผมขาดความรู้ไปอันนึง
น้ำท่วมครับ
ตอนนั้นเนี่ย น้ำจะท่วมเข้าบ้าน
ครับ
ข้างบ้านเขาบอกว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเอาไปใช้ได้เลยนะครับเขาก็ให้เครื่องสูบน้ำที่เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะมา ผมก็รับสิ่งนั้นมาแต่พอบทจะใช้ก็คือมันใช้งานไม่ได้ ผมมารู้ตัวเองอีกทีหนึ่งก็คือผมขาดความรู้ในเรื่องของการซ่อม ทั้งๆที่หลังจากที่เวลามันผ่านไป ผมก็ ติดใจในเรื่องเหล่านี้นะว่าเอ๊ะทำไมผมพลาดโอกาสในการที่จะแก้ปัญหาณขณะนั้นน่ะก็เลยทำให้ผมต้องมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์สองจังหวะสี่จังหวะ แล้ววันนั้นเองผมก็มารู้เองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องมือของเราก็พร้อมนะแต่เราขาดความรู้ไปแค่นิดเดียวเองก็คือวันนั้นอาการนมหนูนมหนูมันตัน
ครับ
ก็แค่ผมมาทำความสะอาดนะถ้าวันนั้นผมผมผมทำได้นะ น้ำจะไม่เข้าบ้านผม <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันมันยังขาดความรู้อีกเยอะเลยนะครับก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย ความรู้รอบตัว เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยในยามคับขันในยามที่เราเกิดสภาวะที่มันฉุกเฉินเนี่ย มันสามารถที่จะนำมาใช้ได้ ก็เลยคิดว่าเราพัฒนาในเรื่อง ตรงนี้น้อยไปนะครับ อย่างอย่างเมื่อก่อนนี่ผม ผมก็ไม่เคยที่จะหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ น้ำมันจะท่วมได้อย่างไร ตอนนี้ก็เลยต้องมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพวก ปริมาณน้ำในเขื่อน ปริมาณน้ำท่าที่ไหลในแม่น้ำเจ้าพระยา ความรู้เหล่านี้ ไม่เคยมีในหัวมาก่อนเลยแต่พอเรามาเจอสภาวะฉุกเฉิน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยอยากจะมีความรู้พวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญมากนะในในความคิดของผมนี่ก็คือถ้าเราจะพัฒนาตัวเองเนี่ยความรู้เกี่ยวกับนำมาพัฒนาชีวิตให้หน้าที่การงานหรือว่ามาพัฒนาบริษัทให้บริษัทของเรานี่มี productivity ที่ดีขึ้นเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอย่างที่ผมบอกความรู้ในยามฉุกเฉินเนี่ยก็ ก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยอย่าละทิ้งนะครับอย่าประมาทแล้วก็ให้มีการประเมินสถานการณ์อยู่เสมอว่าในชีวิตนี้หรือว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยมันจะฉุกเฉินอะไรขึ้นมาบ้างถ้าหากว่าเรามีความรู้ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขมันได้
ครับผม
ความรู้พวกนี้จำเป็นแล้วก็สำสำคัญมากครับผมว่าผมว่าเราไม่ควรที่จะหยุดนิ่งที่จะ ตามมันให้ทันนะเพราะว่า มัน มันเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ในบางสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย มันมันจะบังคับให้เราเราเกิดการเรียนรู้ขึ้นมานะครับ อย่างอย่างตอนนี้นะผมผมก็นึกอยากจะเรียนรู้อะไรขึ้นมารู้ไหม คือ พวกเกี่ยวกับการเกษตร การใช้ชีวิตแบบแบบต้องพึ่งพาตัวเอง อยากจะเรียนรู้วิธีการปลูกผักเอาเอง ทำยังไงเราถึงจะ สามารถที่จะปลูกผักนั้นนำมานำมาทานได้อย่างปลอดภัยทั้งที่เมื่อก่อนนี่ไม่ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยนะครับซื้อง่ายกว่าเยอะ ก็ตอนนี้ก็ต้องหาวิธี
ใช่
เอามาปลูกในบ้านในบ้านก็มีแต่คอนกรีตเราจะต้องไปดูไปค้นคว้าว่า สภาพแวดล้อมหรือว่าพื้นที่ของเราเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงได้ถึงจะมีผักกินนะมันก็จะได้วิธีการได้ความรู้ใหม่ๆเข้ามาที่สำคัญนะเมื่อเรารู้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้อง นำมาปฏิบัติ
อืม
นำมาทดลองลองผิดลองถูกก็ทำไปเถอะ ก็ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ
การแก้สถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆหรือการเตรียมตัวที่จะรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างถ้าเอามาใช้ปฏิบัติในงานโรงงานครับการแก้สถานการณ์ฉุกเฉินของพี่นพเนี่ยครับพี่นพมีวิธีการอย่างไรในการแก้สถานการณ์ฉุกเฉินในการทำงานในโรงงานครับผม
ความพร้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ความพร้อมของพวกอุปกรณ์ที่โดยเฉพาะหน่วยงานที่เราดูแลอยู่ใช่ไหมครับพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการระงับเหตุ พวกนี้ต้องมีความพร้อม มีความพร้อมใช้งานนะครับมีความน่าเชื่อถือสูง ต้องต้องยืนยันและสามารถที่จะ บอกได้เลยว่าเมื่อเกิดเหตุมันต้องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การการสร้างทีมงานการวางแผนงาน ความเข้าใจในทีมงานในสภาวะ นั้นๆเนี่ยจะต้อง มีมีความพร้อมนะครับ ลูกทีม คนต้องให้ใจ ระบบทุกอย่างต้องเพียบพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวคิดแนวทางในการพัฒนาในการที่จะดูแล งาน maintenance เนี่ยเราต้องหยิบมาใช้แล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่องให้เกิดความมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าถ้ามันเกิดมันจะต้องใช้ได้มันจะต้องพร้อมนะครับ นอกจากความพร้อมทางด้านอุปกรณ์แล้วเนี่ย เรื่องคนเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญต้องต้องมีความพร้อมเราต้องมีการเตรียมตัวกันทำงานเป็นทีมนะครับเรื่องระบบการสื่อสารเราต้องมีการทบทวนมีการ ตรวจสอบมันอยู่เสมอนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยในสภาวะนั้นน่ะถ้าหากว่าผมเป็นผู้นำใช่ไหมผมก็ต้องกล้าที่จะต้องตัดสินใจนะครับ บนพื้นฐานที่ว่าเราเรามีเรามีข้อมูลที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับกล้าตัดสินใจไม่พอยังต้องกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เราสั่งการลงไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะ เป็นเป็นเป็นแนวคิดที่จะ บริหารสถานการณ์ในกรณีที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ครับมามาถึงตอนนี้พี่ก็อยากจะถามโตกลับคืนอยู่เหมือนกันนะในฐานะที่พี่โตก็เคยอยู่หน่วยงาน support กับพี่ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้พี่โตก็ไปอยู่ ฝ่ายผลิตแล้ว
ครับ
นะครับมุมมองที่เกี่ยวข้องกับ สายงานของพี่หรือเกี่ยวกับองค์กรโตเป็นยังไงบ้างครับ
จากเมื่อก่อนนะครับทำงานอยู่กับส่วนกลางก็คือวิศวกรรมกลางอยู่ดูแลวิศวกรรมบำรุงรักษานะครับก็พอย้ายมาอยู่วิศวกรรมโรงงานสังกัดวิศวกรรมผลิตก็การทำงานนะครับถามว่าต่างไหมมันก็ไม่ต่างครับเพราะว่าเราก็ดูแลเครื่องจักร แก้ไขปัญหาต่างๆแต่ จากบุคคลภายนอกหรือว่าหน่วยงานต่างๆจะมองวิศวกรรมส่วนกลางมีความสามารถคือทุกอย่างต้องจบที่วิศวกรรมกลาง มันก็ เป็นแนวคิดที่พี่นพพูดมาตลอดเลยว่าเราต้องกล้าตัดสินใจ กล้าตัดสินใจกล้าคิดที่จะแก้ปัญหาต่างๆในสถานการณ์ต่างๆผมก็เอาแนวคิดที่ผมเคยอยู่ส่วนกลางเนี่ยมาปฏิบัติงานกับผมว่าการที่ผมตัดสินใจอะไรไปผมต้องตัดสินใจรอบคอบ มุ่งเน้น ให้โรงงานเนี่ยสามารถผลิตไปได้ และเวลาผมมีปัญหา ผมก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ผมได้อยู่ส่วนกลางมาก่อนเวลาผมมีปัญหาเท่ากับผมมีเพื่อนมีเพื่อนเยอะมากเพราะเราอยู่กันแบบพี่น้องอ่าเรามีเพื่อนที่อยู่ส่วนกลางเนี่ยเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถ contact ได้ รวดเร็วมากไม่ว่าจะเป็น contact นอกเวลางานหรือในเวลางานอันนี้เราสามารถ contact ทุกจุดงานในส่วนกลางได้ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ครับพี่นพครับ นอกจากเรื่องงานแล้วที่เราต้องมาทำงานประจำวันพี่นพมีงานอดิเรกหรืองานที่ชอบทางด้านไหนบ้างครับผม
ผมสิ่งที่ผมชอบนี่ก็คือชอบ ชอบดูแลดูแลรถของตัวเอง จริงๆแล้วอย่างอย่างที่ว่าผมผมผมไม่เคยที่จะเรียนรู้ไม่เคยที่จะ ชอบเรื่องเครื่องยนต์ ผมไปดู Data Sheet ไปดู Manual ดาวน์โหลด Manual เกี่ยวกับรถของผมเนี่ย เราก็คิดว่ารถเรารถเราเองซ่อมเอง เรารับผิดชอบเอง อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เกิดบางครั้งหรือว่าบางอาการ ผมสามารถที่จะทำเองได้นะครับอย่างเช่นพวกการเปลี่ยนหัวเทียนรถผมเป็นรถหกสูบด้วย ก็ยากพอสมควรนะถ้าเกิดว่าไม่เคยทำแต่ผมก็อาศัยด้วยความที่ว่า เอ๊ะเราเราสามารถที่จะศึกษาแมนนวลมันได้ว่าเราจะต้องประกอบชิ้นส่วนถอดอะไรก่อนหน้าหลัง แทนที่เราจะให้ช่าง ที่ร้านก็ทำเราก็เอามาทำเองซะ ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ติดตั้งอุปกรณ์ที่ มันจำเป็นสำหรับในการทำสิ่งสิ่งที่เราจะต้องดูแลมันนะฮะเป็นงานอดิเรกผมก็ศึกษาพวกนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ก็สนุกดีนะครับก็ดูแลดูแลที่สำคัญนะไอ้ตัวนี้มันเป็น เป็นกิจกรรม เอ เอ็ม Autonomous Maintenance ที่ เราทำกิจกรรม ที พี เอ็ม ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ก็ในเมื่อเราสอน เอ เอ็ม ใช่ไหมให้ให้คนที่เขา อยู่ฝ่ายผลิตดูแลเครื่องช่วยกับเราก็ดูแลเครื่องเองเดินเครื่องเองใช่ไหมรถยนต์เราก็เช่นกัน เราดูแลมันเองเราขับเองใช้เอง อย่าง ปลอดภัยที่สำคัญก็ มันมันได้ความรู้เพิ่มแถมเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค่าซ่อมหรือว่าค่าทำอะไรเล็กน้อย วันดีคืนดีเราเดินทางไปเจอคนที่ มีรถเสีย เราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้นะครับก็ผมผมชอบทำแบบนี้ประจำนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นชีวิตจริงของผมเหมือนกันนะครับ ไปเจอพรรคพวกที่รถเสียอยู่ตามปั๊มผมก็จะชอบแวะถามว่ามีอะไรให้ผมช่วยเหลือได้ และที่สำคัญเพื่อนร่วมงานด้วยนะ เพื่อนร่วมงานที่ มีมีรถอย่างเงี้ย ถ้าเจอเล็กๆน้อยๆนี่ผมก็สามารถที่จะช่วยได้นะเขาทนขับอยู่ได้ยังไง ผมก็ต้องเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูแลให้ แบบนี้ต้องใช้เครื่องมือแบบนี้นะครับ ก็ดูแลมาหลายคันแล้วด้วยครับ
สุดท้ายนี้ผมขอให้พี่นพ ฝากแนวคิดให้กับผู้ชมคลิปนี้หน่อยครับผม
ที่อยากจะฝากไปถึงน้องๆทุกคนเนี่ย ก็คือ การเรียนรู้ไปตลอดชีวิต คุณพยายามที่จะเสาะแสวงหาไปเถอะครับความรู้ทุกอย่าง ความรู้ที่มันเปลี่ยนแปลงความรู้ที่คุณจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ความรู้ที่คุณจะใช้ในการพัฒนาตัวเอง พยายามเรียนรู้วันละเรื่องในสิ่งที่เราไม่รู้ นะครับอ่านค้นคว้า ความรู้มีอยู่เยอะมาก อยากจะให้ เราเนี่ยมีอะไรสักอย่างที่มันติดตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไว้แต่แรกว่า ความรู้ในการพัฒนางานก็สำคัญเพื่อองค์กร ความรู้เวลาที่เราใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นอันนี้ก็สำคัญเช่นกันเราจะต้องเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ นะครับองค์กรก็จะต้องพัฒนาตัวเราเมื่อเกิดสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินเราก็ต้องเอาตัวรอดตรงนั้นมาให้ได้นะครับ นอกจาก ดูเอาตัวรอดที่ตัวเองก่อนใช่ไหมยังสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะครับในนี้ก็จะเป็นประโยชน์ สำหรับการใช้ชีวิตนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้เอาไว้ครับ
วันนี้ก็ ผมขอขอบคุณพี่นพที่ ให้แนวคิดต่างๆในการทำงานแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ต่างๆและแนวคิดในการดำรงชีวิตการแก้ปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินผมขอขอบคุณมากครับผม
ครับครับ